สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยวนี้จะมารีวิว Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที Premium ปี หกหนึ่ง ค่ะ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปลายปี หกหนึ่ง นะคะลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถประมูลมาค่ะ สวยมาก เครื่องเกียร์ปั๊มแน่นมากค่ะ ยางหน้าใหม่นะคะ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้เปิดราคาขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดหน้าผ่าน ผ่านบวกสี่ใบ ซี เอ็ม ที ค่ะ ของยันมาเลย เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ ดันแบบเต็มๆใบสบายเลยค่ะ เปิดราคาขายแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สนใจรถไถ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ มาแวะชมแวะขับ มาเทสรถไถได้ค่ะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาค่ะลูกค้า พิกัดร้านเราค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมง เป็นรถจดทะเบียนปลายปี หกหนึ่ง ค่ะ เล่มเอกสารครบ สนใจรถไถ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ สวยมากค่ะลูกค้า สีเดิมทั้งคันเลย เป็นรุ่น สามเก้าสาม ที พรีเมียมค่ะ เป็นรุ่นล้อทอง ผานก็สวยค่ะลูกค้าผาน ซี เอ็ม ที ค่ะ อันนี้ใบขี้เมาค่ะ ยังไม่ได้ใส่ สนใจรถไถแวะชมได้ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ คันนี้ก็เปิดราคาขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สนใจรถไถ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ทางร้านเราพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีทุกคันค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิว รถไถยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที Premium ปี หกหนึ่ง เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ